สวัสดีค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ทุกองค์กรต่างต้องมีการปรับตัวเพื่อให้เท่าทันกับกระแสการเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมมาอย่างไม่หยุดหย่อนโดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ซึ่งเข้ามามีอิทธิพลต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตของคนเรานะคะ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในระยะหลังๆนี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านคงเคยได้ยินคำว่า Data Driven Organization ค่ะ ซึ่งคำคำนี้นะคะก็หมายถึงองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือว่าการนำข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจขององค์กรค่ะ แต่ถ้าจะให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ เชิญท่านผู้ชมพบกับท่านวิทยากร ดร.สุพจน์ ศรีนุตพงศ์ Head of Technical Knowledge Management จากบริษัท Advanced Info Service จำกัดค่ะ
เราก้าวเข้าสู่ในยุคของการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูลนะครับ ชื่อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Data Driven Organization นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้น หลายองค์กรบอกว่าการมีข้อมูลถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนหนึ่งขององค์กรนะครับ อย่างเช่นว่าการใช้งานในองค์กรการธุรกิจนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลของลูกค้า เรามีข้อมูลของผู้ใช้เนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาหรือว่าสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่จะได้สินค้าผลิตภัณฑ์ที่จะไปตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะครับ เช่นว่าเวลาเราโพสต์นะครับบางสิ่งบางอย่างอยู่ในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีการโฆษณานะฮะปรากฏขึ้นมาในหน้าจอของเรานะครับถ้าเกิดในมุมของธุรกิจเองเนี่ยนะครับคำว่า data driven organization เนี่ยครับก็คือว่าเราใช้ข้อมูลในการที่จะช่วยเราตัดสินใจนะครับว่าเราควรจะลดราคาสินค้าหรือไม่ เราควรจะผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นหรือไม่ ภาคไหนขายดี สินค้าตัวไหนขายไม่ดี มีสินค้าคงคลังเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับในโลกของการที่จะขับเคลื่อนนะครับองค์กรด้วยข้อมูลเนี่ยนะครับหรือการทำธุรกิจต่างๆ เราต้องมีการเข้าใจตัวผู้ใช้ตัวลูกค้าอย่างแท้จริง ข้อมูลจริงๆสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตอันหน้านี้นะครับเราจะมี AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับในทุกๆอย่างของผู้ใช้ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร เขาจะมองอะไรนะครับเขาก็จะได้ที่จะพัฒนานะฮะตัวเองในการเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาใช้งานต่อได้นะครับ
จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลและฐานข้อมูลมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนองค์กรอย่างยิ่งเลยนะคะ หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นการยืนยันถึงคำพูดดังกล่าว ก็คือว่าจากช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้หลายองค์กรนะคะ ต่างต้องขับเคลื่อนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการทำงานอย่างจริงจัง เปลี่ยนจากการทำงานที่ทำงานเป็นทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ซึ่งในเทคโนโลยีเหล่านั้นนะคะ ก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และจะมีเครื่องมืออะไรบ้าง มีโปรแกรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ ไปติดตามจากท่านวิทยากรเลยค่ะ
จากที่คุยกันไว้นะครับว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของเครื่องมือการประชุมทางไกลนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ แล้วก็หลายอันก็เป็นเครื่องมือที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะฮะเครื่องมือที่ประชุมทางไกลนะครับ3-4 ตัวนะครับที่มีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตัวที่ 1 เลยก็คือตัว Zoom นะครับ เครื่องมือที่ทำให้เราสามารถ video conference คุยกันทางไกลนะครับ แล้วก็รองรับการประชุมกันได้ประมาณ 40 นาทีนะฮะสำหรับการใช้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดต้องการนานกว่านี้ก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ ตัว Zoom เองก็ออกมาแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับคนทั่วโลกได้เลยฮะในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ จาก Zoom นะฮะที่ไม่เคยมีคนรู้จักวันนี้เขาได้เรื่องของการมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นร้อยเท่าตัวในช่วงไม่กี่เดือนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นงี้ต่อไปในช่วงของวิกฤตการณ์ต่างๆนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว Google Meet นะครับ Google Meet ก็เป็นเครื่องมือคุยทางไกลนะครับที่มีการใช้งานกันได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็มีการเอามาประยุกต์ใช้นะฮะในเรื่องของการประชุมทางไกล เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ที่มาที่ไปก็คือว่าทุกคนมีอีเมลของ Gmail อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าใช้ได้ก็คือการเข้าใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานผ่านทางตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งทาง Google เองเนี่ยก็เป็นเจ้าของของ Android นะครับ แปลว่าโทรศัพท์มือถือที่เป็น Android ทุกเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงได้เลยทันทีนะครับ ตัวนี้ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวที่ 3 เองเนี่ยอาจจะตัดมาที่เรื่องของเครื่องมือใกล้ตัวอย่างเช่น Line เป็นต้นนะครับ ประเทศไทยเองเนี่ยคนใช้ Line เยอะมากๆนะครับ นับว่าเป็นอันดับต้นๆของคนใช้ Line ของทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ Line เองก็มีการพัฒนานะครับในการที่จะเปิดเรื่องของการประชุมทางไกลขึ้นมา จากแต่ก่อนเนี่ยนะครับก็จะคุยกันได้เฉพาะในกลุ่มนะครับ ปัจจุบันเราสามารถสร้างลิงก์ใน Line นะฮะแล้วก็ส่งให้ใครก็ได้ สามารถที่เข้ามาประชุมทางไกลได้ สามารถที่จะแชร์หน้าจอนะครับ แบ่งปันหน้าจอให้กับผู้ร่วมประชุมได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการขยายจำนวนของคนเข้าใช้งานนะครับ นี่เคยเป็นพัฒนาการของตัวที่ 3 แล้วนะครับ ตัวถัดไปนะฮะที่เราจะลงลึกในวันนี้บ้างนิดนึงก็คือตัว Microsoft Teams นะครับ Microsoft Teams เช่นเดียวกันครับก็เป็นเครื่องมือที่มีออกมาให้ใช้งานนะครับสักประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่ได้ความนิยมมากนักนะครับจนกระทั่งช่วงโควิดนี่นะครับทุกเครื่องมือที่ได้กล่าวมาเนี่ยก็มีเรื่องของการพัฒนานะครับการเปิดใช้งาน แล้วก็ขยายการใช้งานให้กับผู้ใช้นะครับให้ใช้งานได้แบบฟรีๆนะครับซึ่งทีมนี้ก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างเพิ่มขึ้นนะครับจากตัวอื่นๆ เช่นที่ว่า ตัวทีมเนี่ยสามารถที่จะรองรับเรื่องของการแชท นะครับเรื่องของการแบ่งปันเอกสาร การที่เอาเอกสารขึ้นมาใช้งานร่วมกันนะครับการโทรศัพท์คุยกันด้วยเสียง หรือคุยกันด้วยวิดีโอเป็นต้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างถูกรวบรวมนะฮะอยู่ในแอปพลิเคชันเพียงแอปพลิเคชันเดียวนะครับ การต่อเนื่องนะครับของตัวอื่นๆ ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวอื่นๆอาจจะต้องใช้แอปพลิเคชันประมาณ 2-3 ตัวนะฮะเข้ามารวมกันถึงจะได้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดที่ตัวทีมเนี่ยมีอยู่นะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่วงที่ผ่านมานะฮะ Microsoft Teams ก็มีการให้สิทธิ์นะครับในการใช้ได้ฟรีในภาคการศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็มีการพัฒนานะฮะในตัวของฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ ให้เหมาะสมกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ตัวอย่างที่1นะฮะอาจจะเข้าไปดูที่ตรงหน้าจอนะครับว่าถ้าเรามีทีมที่มาเนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะมีการแชทนะฮะคุยกันบนหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มีการเก็บรวบรวมนะครับข้อมูลนะครับของผู้เรียนนะฮะเรียกว่าเป็นร่องรอยดิจิทัลนะครับของผู้เรียนเนี่ยซึ่งสำคัญมากๆนะครับในส่วนของการที่เราจะเห็นสภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับว่ามีการ ตอบรับให้กับอาจารย์ผู้สอนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ใครบ้างนะครับที่จะสามารถเข้ามาตอบคุณครูได้คะแนนเป็นเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเรียกว่าตัว Insight นะฮะซึ่ง Insight ก็จะมีในเฉพาะของภาคการศึกษาเท่านั้นนะครับ ก็จะมีปรากฏเลยว่าผู้เรียนท่านนี้นะครับไม่ได้เข้าเรียนไม่ส่งการบ้านหรือคะแนนน้อยเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ฮะก็มีเรื่องของการปรับปรุงนะครับในส่วนของ conference นะครับซึ่งก็มีการพัฒนาขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถที่จะสร้าง conference แบบทันทีด่วนๆขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นวิดีโอคอลขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเรียบเรียงนะฮะการแชร์หน้าจอนะครับ การจับผู้เรียนเนี่ยเข้ามานั่งนะครับเป็นห้อง theater ซึ่งจริงๆตรงนี้ประชุมทางไกลเราก็สามารถที่จะปรับนะฮะตัวผู้เรียนเนี่ยนั่งเรียงกันเหมือนอยู่ในห้องเดียวกันนะฮะตัวนี้เขาเรียกว่า Together Mode นะครับในการใช้งานทีมเนี่ยก็เปิดเข้าไปที่วิดีโอคอลนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการกดเลือกนะฮะว่าเป็นเรื่องของ Together Mode ก็คือจะเป็นการนั่งรวมกันนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดหน้าจอให้เห็นพร้อมกันถึง 49 หน้าจอนะฮะนี่คือเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ปรับปรุงขึ้นมานะครับ ในส่วนของตัว Microsoft Teams นะครับ นอกจากนี้นะครับในเร็วๆนี้นะครับทุกคนก็จะได้นะครับผมฟีเจอร์ใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะเช่นว่าการแบ่งกลุ่มย่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ตัว Zoom เนี่ยก็คือทำได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะเรียกว่าเป็น Breakout นะครับเป็น Breakout Room นะครับหมายความว่าถ้าเราประชุมกันอยู่นะครับประมาณสัก 100 ท่าน 200 ท่านเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งห้องย่อยออกไปนะครับให้เป็นกลุ่มย่อยๆ ห้องละ 50 ท่านอย่างนี้เป็น 4 ห้องก็ได้ พอประชุมกันเสร็จก็กลับมารวมกันที่ห้องใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมซึ่งในตัวทีมเองก็จะสามารถที่จะสร้างกลุ่มห้องย่อยได้เช่นเดียวกัน โดยการที่เป็นแบบระบุตัวตนนะว่าให้ใครบ้างไปอยู่ห้องไหน หรือว่าเป็นการสุ่มขึ้นมา ซึ่งในการจัดเรียนสอนออนไลน์เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญจำเป็นมากๆ คือการที่จะเสริมสร้างให้ผู้เรียนนะครับมีส่วนร่วมนะครับกับตัวผู้สอนเป็นอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการคุยออนไลน์นะฮะมันขาดนะครับเรื่องของการเป็นสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะฮะระหว่างผู้เรียนผู้สอนไปค่อนข้างเยอะนะครับ จะเห็นว่าเครื่องมือเหล่านี้นะครับมีการพัฒนาขึ้นมาเนี่ยในช่วงแค่เพียงไม่กี่เดือนนะฮะช่วงที่เรามีเรื่องของวิกฤตโควิดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่มีสถานการณ์นี้นะฮะอาจต้องใช้เวลาประมาณ 2 ปีขึ้นไปนะฮะกว่าที่จะทุกๆเครื่องมือที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Zoom เป็น Google Meet เป็น Line นะครับหรือว่าเป็น Microsoft Teams เนี่ยนะครับที่จะให้มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยครบเหมือนอย่างทุกวันนี้นะครับ อยากจะเน้นย้ำว่าถ้ามีโอกาสอยากจะลองฝึกใช้งานตรงนี้ให้เพิ่มขึ้น เพราะว่าโลกอนาคตนะครับ ทักษะในการประชุมทางไกล การทำงานจากทุกสถานที่ทำงานผ่านทางโทรศัพท์มือถือทำงานจากที่บ้านเนี่ยนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีความจำเป็นสำคัญขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับที่ผ่านมาครับที่เราบอกว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นนะครับ ในโลกอนาคตครับ ทักษะการใช้งานดิจิทัลนะครับ เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมการทำงานเนี่ยก็จะยิ่งสำคัญและยิ่งจำเป็นมากขึ้นเรื่อยๆครับผม
ท่านผู้ชมคงได้ทราบถึงความแตกต่างนะคะ แล้วก็จุดเด่นนะคะของการใช้งานแต่ละโปรแกรมไปแล้วนะคะ แล้วก็การใช้ฟีเจอร์เชิงลึกนะคะของโปรแกรม Microsoft Teams ไปแล้วด้วยเช่นกัน และในช่วงหน้าค่ะเราพลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าวิทยากรจะมาบอกเล่าถึงเทคโนโลยีเพื่อการทำงานร่วมกันบนคลาวด์จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันต่อค่ะ
ในทุกวันนี้คำว่า cloud computing หรือคำว่า cloud เนี่ยนะครับก็เป็นศัพท์ที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกเลยนะฮะถ้าถอยหลังไปฮะย้อนหลังไปสักประมาณ 5 ปีที่แล้วเนี่ย การพูดถึง Cloud Technology นะครับก็จะเป็นสิ่งใหม่นะครับสิ่งที่ทุกคนรอว่าเอ๊ะมีที่ไหนใช้งานแล้วบ้างนะครับหรือว่าการใช้งาน Cloud เนี่ยดีกว่าอย่างไรนะครับวันนี้เราจะได้คุยกันว่าเทคโนโลยี Cloud นะครับในมุมมองที่เกี่ยวข้องกับด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยครับมีความสำคัญแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะขับเคลื่อนนะครับเรื่องของโลกอนาคตอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากคำว่า Cloud ก่อนนะครับคำว่า Cloud ในที่นี้ก็คือว่าการที่เรามีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับเยอะมากขึ้นมีแอปพลิเคชันเยอะมากขึ้นมีเว็บไซต์เยอะมากขึ้นเนี่ยนะครับตัวข้อมูลที่เคยเก็บอยู่เนี่ยนะครับมันจะต้องไปเก็บอยู่ที่ Data Center นะครับหรือศูนย์ข้อมูลที่เป็นศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันก็จะมีผู้ให้บริการ Cloud นะครับอยู่ 3 เจ้าหลักนะฮะในโลกนี้ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของ Amazon Web Service นะฮะหรือย่อว่า AWS นะครับ Google Cloud นะครับแล้วก็ตัว Microsoft Azure นะครับซึ่งก็เป็น Cloud ของค่าย Microsoft นะฮะทั้ง 3 ค่ายนี้นะครับมีการสร้างนะครับศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่นะฮะคำว่าขนาดใหญ่เนี่ย1ศูนย์นะฮะขนาดเล็กๆย่อมๆของเขาเนี่ยก็เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลประมาณสัก30 สนามนะครับรวมๆกันนะครับเป็น1ศูนย์ฐานข้อมูลของเขานะครับซึ่งทั่วโลกเลยเนี่ยทุกๆเจ้าเนี่ยก็จะมีประมาณเป็นร้อย Data Center นะครับแล้วก็ใน Data Center เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะฮะตั้งแต่เรื่องของการเข้าไปในห้องในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะครับมีการสแกนม่านตามีการสแกนนิ้วมือต่างๆเพื่อให้ข้อมูลทุกอย่างที่มีการใช้งานเนี่ยไม่ถูกขโมยหรือถูกหลุดลอดไปไหนนะครับนี่เรื่องของคลาวด์ มันจะจำเป็นมากขึ้นก็คือว่าโลกอนาคตนะครับทุกองค์กรเนี่ยก็จะมีการปรับตัวนะฮะให้เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยซึ่งมันจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเทียบกับการที่เราเก็บไว้กับตัวเองนะฮะสร้างฐานข้อมูลซื้อ ตัวคอมพิวเตอร์มาเก็บไว้เนี่ยมันจะไม่เพียงพอนะครับซึ่งขยายตัวไม่พอด้วยนะฮะถ้าเก็บไว้บนคลาวด์ก็จะมีต้นทุนที่ถูกกว่าประหยัดกว่านะครับปลอดภัยมากกว่านี่คือเป็นแนวคิดของคลาวด์นะครับทีนี้ผลกระทบถึงตัวผู้ใช้อย่างเราๆเป็นยังไงบ้างนะครับสมัยก่อนนะฮะถามว่าถ้าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะไปมองหาว่าฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่นะฮะก็พยายามซื้อให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจาก512กิกนะฮะก็ขึ้นเป็น1เทราไบต์2เทราไบต์เนี่ย พอฮาร์ดดิสก์ใหญ่ขึ้นนะครับตัวอุปกรณ์ก็จะตัวใหญ่ขึ้นหนักขึ้น ปัจจุบันสังเกตว่าการแข่งขันนะฮะเรื่องของตัวคอมพิวเตอร์พกพาเนี่ยนะครับจะไม่ได้เน้นนะฮะว่าจะมีการความจุข้อมูลเท่าไหร่นะครับก็จะมาสุดอยู่ที่ประมาณ1กิกนะครับหรือว่า52กิกอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า1เทราไบต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเพราะอะไรฮะเพราะว่าข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ได้เก็บไว้ในเครื่องเราครับ ก็เก็บไว้อยู่บนคลาวด์ใช่ไหมฮะแต่ก่อนนี้ก็มีพกพาตัว USB thumb drive นะครับหรือว่าตัว external hard disk เนี่ยปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครพกพากันแล้วครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราเข้าถึงได้ทุกที่นะครับเราสามารถต่อเชื่อม hotspot จาก Wi-Fi ก็ได้จากมือถือก็ได้เนี่ยก็เข้าถึงข้อมูลได้นะครับทำให้เรื่องของ Cloud Storage เนี่ย ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันต้องเรียนว่า ที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์นี้นะครับมีให้ใช้อย่างไม่จำกัดนะครับสำหรับด้านภาคการศึกษาโดยตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทางค่ายของ Google ก็ดี หรือว่าของ Microsoft ก็ดีนี่นะครับ เขาให้พื้นที่เก็บข้อมูลของแต่ละคนนะฮะของนักศึกษาของนิสิตของครูอาจารย์ของบุคลากรของสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับให้แบบ unlimit นะฮะสำหรับภาคของธุรกิจหรือภาคผู้ใช้ทั่วไป ปัจจุบันนี้ของ Google ก็เริ่มจะมีการ จำกัดจำนวนนะฮะถ้าเกิดมีการเก็บรูปมากขึ้น ก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายเป็นสมาชิกรายเดือนรายปีเป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้ฮะก็คือเป็นเบื้องต้นของตัวคลาวด์นะครับ ทีนี้ผมมาพูดถึงว่าตัวคลาวด์เนี่ยมีผลยังไงกับเรื่องของวิทยาการคำนวณนะครับ ถ้าเราจะเห็นเรื่องของบริการใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นบนคลาวด์นี่นะครับ ถ้าเกิดอย่างบนหน้าจอเราจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของการใช้งานนะฮะเรียกว่า Power BI นะครับ ซึ่งก็จะเทียบเคียงกับการที่เราขับเคลื่อนนะฮะองค์กรด้วยข้อมูล Power BI เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราวิเคราะห์นะฮะข้อมูลออกมาแล้วก็แปลงสภาพของข้อมูลเนี่ยให้กลายเป็นรูปภาพเป็นกราฟนะครับที่จะสื่อสารให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆนะครับหรือศัพท์ทางด้านเทคนิคเรียกว่า Data Visualization นะครับซึ่งตัวนี้มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะถ้าเราจะเรียนรู้พวกนี้อาจจะเริ่มต้นจากนึกภาพนะครับจาก Excel ที่มีตาราง Excel อยู่ แล้วก็แปลงมาเป็นกราฟนะครับแปลงเป็นกราฟ เสร็จแล้วก็แปลงมาเป็นเรื่องของการที่มีกราฟที่เป็นรูปโลกได้นะครับ กราฟแท่งหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ Power BI ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น สามารถเก็บข้อมูลจากบนคลาวด์มาวิเคราะห์ได้ แล้วก็สรุปออกมานะครับเป็นเรื่องของกราฟต่างๆ ที่มีการเชื่อมต่อนะฮะซึ่งกันและกัน การใช้งานบนนี้ก็จะมีเปรียบเทียบนะครับเรื่องของการใช้งานควบคู่กับตัว Power Platform นะฮะเรียกว่าตัว Power App นะครับ Power App เป็นเรื่องของการที่คนทุกๆคนนะฮะในอนาคตเนี่ยครับเขาบอกว่าเราสามารถเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์กันได้ทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ใช้การลากวางครับ แล้วก็แนวคิดนะฮะอันนึงที่เป็นศัพท์มาใหม่เรียกว่า Hyper Automation นะครับ ถ้าเกิดเรานึกย้อนกลับไปสมัยก่อนเรียกว่า Office Automation ถูกไหมครับ อะไรก็ตามที่มีเรื่องของการกระบวนการนะฮะในการใช้กระดาษขออนุมัตินะครับ ส่งต่อไปยังจุดต่างๆเนี่ยเพื่อลงลายเซ็นต่างๆนี่นะครับ สามารถปรับแต่งให้เป็นอัตโนมัติได้เรียกว่า Office Automation นะครับ แต่ปัจจุบันนะฮะทุกๆอย่างทุกๆงานที่เราทำนะครับ ถ้าเป็นงานที่มีการกระทำซ้ำๆมีงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้ความรู้ของผู้ทำนะฮะเป็นเพียงแค่ว่าเก็บข้อมูล กรอกข้อมูลเข้าไปในตรงนี้นะครับ ส่งต่อข้อมูลที่ไหนเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยกลไกของเครื่องมือ Automation นะครับ การที่จะเข้ามาแบบเต็มรูปแบบเลยเรียกว่า Hyper Automation ที่เป็นการทำ Automation แบบทุกๆอย่างนะครับ สังเกตรอบตัวนะครับ เราไปที่ธนาคาร ตอนนี้ก็ถูกผลักนะครับ ให้ผู้ใช้ย้ายไปใช้ที่แอปพลิเคชันในมือถือมากขึ้น ผู้ใช้นะครับ ไม่น้อยคนมากที่จะไปที่ธนาคาร ธนาคารก็สามารถที่จะประหยัดในเรื่องของการจ้างแรงงานนะครับของตัว teller เองลงมานะครับลดขนาดของห้องนะครับที่มีการเช่าไว้นะครับเป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ตัว automation เนี่ยจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวมนุษย์เราเองต้องมีการปรับปรุงตัวเองในการเพิ่มทักษะอื่นๆนะครับอะไรก็ตามที่เครื่องจักรคอมพิวเตอร์ทำได้เนี่ย เป็นไปได้ว่าเราอาจจะตกงานได้นะครับถ้าเกิดเครื่องจักรเหล่านี้เข้ามาทำแทนเรานะครับส่วนถัดไปคือเรื่องของการเก็บข้อมูลบน OneDrive นะฮะในส่วนสุดท้ายนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเกิดเราเคยเจอได้ยินว่ามีการโดนไวรัสที่เครื่องเรานะครับผมถ้าผมมีการสำรองข้อมูลบน OneDrive ไว้นะครับถึงแม้เครื่องผมจะโดนไวรัสแบบเรียกค่าไถ่นะฮะเรียกว่า ransomware เนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะล้างเครื่องนะฮะติดตั้ง OS ใหม่แล้วก็ดึงข้อมูลกลับมาจากบนคลาวด์ได้นะครับอย่างที่เรียนไปว่าบนคลาวด์เนี่ยมีพื้นที่ข้อมูลแบบไม่จำกัดแล้วณวันนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่า Cloud Technology ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่เลยนะครับตอนนี้ทุกองค์กรทั่วโลก พวกเราทุกคนเองก็ใช้คลาวด์อยู่แล้วทุกวันนะครับบางทีใช้โดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ
เรื่องเทคโนโลยีคลาวด์ไม่รู้ไม่ได้กันแล้วนะคะท่านผู้ชม ที่สำคัญค่ะ เราก็ไม่ต้องมาคอยกังวลนะคะ ว่าไฟล์ของเรานั้นจะติดไวรัสหรือไม่ และอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ค่ะ เพราะว่าไฟล์ทั้งหมดนั้นนะคะ ถูกเก็บไว้บนคลาวด์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะ ปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนบางทีก็ต้องมีการทำงานด่วน ผ่านบนมือถือหรือว่าบนสมาร์ทโฟนของเรานะคะ จะมีแอปพลิเคชันอะไรบ้าง ที่ทำให้เราทำงานได้อย่างสะดวกสบายไปติดตามกันต่อค่ะ
เราจะพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับบนอุปกรณ์พกพานะครับที่จะทำให้เราสามารถทำงานได้คล่องตัวได้มากขึ้นนะครับหรืออีกศัพท์หนึ่งนะครับที่มีการพูดกันในองค์กรต่างๆคือว่าคำว่า productivity นะครับหรือการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรานั่นเองนะครับผมเริ่มต้นนะครับจากแอปแรกในกลุ่มของ Cloud ต่างๆนะครับผมก็จะเห็นว่าตัว OneDrive ที่ได้มีการพูดคุยกันไปเนี่ยนะครับสามารถที่จะตามนะครับมาที่มือถือเราตัวนี้ทำยังไงนะฮะใน OneDrive เราเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็สร้างเอกสารนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ต่างๆนะครับ แล้วนอกนี้มือถือของเราเองเนี่ยสามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงได้แปลว่าอะไรแปลว่าผมสามารถสร้างเอกสารขึ้นมาแล้วผมก็พูดไปเรื่อยๆให้เขาพิมพ์ให้ เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาจีนก็ได้นะครับพอพิมพ์เสร็จเรียบร้อยเขาก็จะถูกเซฟนะครับเก็บไว้อยู่บน Cloud Storage นะครับ ระหว่างเดินทางรถติดอยู่หรือว่าเรานั่งพักอยู่เนี่ยเราสามารถทำงานไปได้ด้วยนะครับพอถึงบ้านเราสามารถวางมือถือนะครับเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไฟล์ตัวเมื่อกี้เนี่ยครับที่เราเพิ่งจะพิมพ์ด้วยเสียงนะครับออกมาดูแล้วทำงานต่อได้เลยหรือแม้กระทั่งจะส่งให้ใครก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างดูวิดีโอดูคลิปต่างๆนะครับในเรื่องของการใช้ตัว Stream นะฮะในหน้าจอจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า Stream นะครับก็จะเป็นช่องนะครับของตัววิดีโอนะฮะที่สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยมีการสร้างสื่อเป็นวิดีโอไว้ก็รวบรวมไว้อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดดูนะฮะแทนที่เราจะ เปิดแล้วถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราดาวน์โหลดมาดูได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นคลังของวิดีโอนะครับหรือแม้กระทั่งในตัวของตัวชุดออฟฟิศต่างๆนี่นะครับก็จะมีอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะฮะตัวที่อยู่แถวล่างตรงกลางนะครับชื่อว่า Office Lens นะครับ Office Lens ตัวนี้นะครับผมทำได้มากมายเลยนะครับปัจจุบันเนี่ยทุกคนต้องมีการสแกนเอกสารถูกไหมครับได้เอกสารมาสแกนเก็บไว้เป็น PDF สแกนเก็บไว้เป็นรูปภาพนะครับตัวนี้สามารถสแกนเอกสารนะครับ หลายๆแผ่นต่อกันเป็น PDF หลายๆหน้าได้นะครับเสร็จแล้วก็เซฟไว้บนคลาวด์หรือเซฟไว้ในมือถือหรือมีการส่งต่อให้ไปยังเพื่อนๆนะครับ นอกจากนี้สามารถที่จะกดนะฮะเพิ่มลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราได้เอกสารมาจำเป็นที่ต้องส่งแบบทันทีทันใดนี่นะครับเราสแกนเอานะฮะแล้วก็สามารถที่จะติ๊กถูกติ๊กเลือกนะครับแล้วก็ลงลายเซ็นนะครับส่งให้คนอื่นไปได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับการถ่ายรูปของ Office Lens เนี่ยเป็นการถ่ายรูปที่มีการเก็บนะครับเรื่องของขอบต่างๆสมมุติว่าผมนั่งฟังบรรยายอยู่อยากจะได้รูปภาพบนหน้าจอโปรเจคเตอร์หรือทีวีนะครับการถ่ายไปจากมุมเอียงเนี่ยจะได้เป็นรูปที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหมครับแต่ตัวโปรแกรมนี้ฮะมีการปรับนะฮะขึ้นมาให้เป็นรูปตรงๆได้นะครับในตัวของ Office Lens นะครับ ส่วนที่ 2 เป็นแอปพลิเคชันทางด้านการศึกษาบ้างนะครับการศึกษาเนี่ยมีแอปพลิเคชันมากมายณวันนี้นะครับที่เปิดโอกาสให้ผู้สอนกับผู้เรียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวที่ได้ความนิยมมากๆเลยคือตัว Kahoot นะครับ Kahoot ก็คือเป็นเรื่องของการเราถามคำถามนะฮะผู้เรียนมีอุปกรณ์มือถือหรือมีคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถที่จะตอบนะครับขึ้นมาแบบทันทีทันใดได้แบบเรียลไทม์นะครับหรือแม้กระทั่งจะสั่งงานนะฮะผ่านเป็นเรื่องของการทำเป็นการบ้านก็ได้นะครับเป็นการแข่งขันกันนะครับ ตัว Edmodo เองนะฮะก็คือเป็นเหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มนะฮะการเรียนรู้นะครับของการสร้างห้องเรียนเสมือนขึ้นมานะครับหรือแม้กระทั่งตัว Padlet นะฮะที่เป็นรูปนกกระดาษนี่นะครับตัวนี้ก็ดีมากเลยนะฮะหมายความว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะมีกระดานข่าวมีเว็บไซต์ขึ้นมา1อันแบบง่ายๆนะครับประยุกต์ใช้อะไรก็ได้เนี่ยนะครับแล้วก็ให้คนอื่นเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเราหรือจะเก็บไว้เองในการแชร์เอกสารเก็บรูปภาพไว้โชว์เนี่ยนะครับสามารถสมัครใช้ได้เลยในตัวของตัว Padlet นะครับ อีกตัวหนึ่งของนักศึกษานักเรียนนะฮะปัจจุบันเรื่องของคณิตศาสตร์เนี่ยที่หลายคนกลัวแล้วก็เป็นเรื่องยากนี่นะครับมีแอปพลิเคชันชื่อว่า PhotoMath นะฮะสามารถที่จะสแกนส่องไปที่โจทย์สมการนะครับแล้วก็ สามารถแก้สมการให้เราดูได้มีคำตอบได้แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเพียงแค่ว่าให้เราเห็นว่ามีคำตอบอะไรนะครับเขามีเรื่องของการอธิบายวิธีทำนะครับมีการแนะนำว่าให้ไปดูวิดีโอสอนนะครับที่นั่นคือเปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือที่ใช้เรื่องของการเรียนรู้นะครับมากกว่าแค่เป็นเรื่องของการที่จะเอาโจทย์เลขมาแล้วก็ตอบออกมาเป็นคำตอบเฉยๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางค่าย Google บ้างนะครับ Google ก็จะมีแยกเป็นแอปพลิเคชันออกมาครบรูปแบบเลยนะฮะตัวนี้ก็การเข้าใช้งานค่อนข้างจะง่ายที่ว่าเรามีแค่ Gmail นะครับก็จะได้เป็นตัวอีเมลใช่ไหมครับมีเรื่องของการ สร้างที่เป็น photo นะฮะซึ่งปัจจุบันก็จะมีข้อจำกัดของพื้นที่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ในค่ายของ Google ก็จะมีเรื่องของ Doc นะฮะ Spreadsheet นะครับแล้วก็สไลด์เนี่ยนะครับในการทำเป็นเอกสารต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะพาทุกท่านไปนะฮะก็คือชีวิตประจำวันเราต้องใช้เรื่องของ internet banking นะครับตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันสังเกตว่าการทำธุรกรรมต่างๆของเราเนี่ยเริ่มทำผ่านมือถือมากขึ้นนะครับเราจ่ายรอบบัญชีเราไปทานอาหารเนี่ยนะครับก็จะมีช่องทางให้สแกน QR code นะครับในการโอนเงินนะครับร้านค้าต่างก็มีการปรับตัวครับผมถ้าร้านไหนเนี่ยไม่รับเรื่องของการโอนเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนร้านไปที่อื่นก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกๆค่ายของแบงค์นะฮะ เปิดกว้างขึ้นมาในการทำแอปพลิเคชัน อีกส่วนหนึ่งคือเราจะเห็นนะครับคู่แข่งของธนาคารปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ใช่ธนาคารครับ เป็นองค์กรหน่วยงานใดก็ไม่รู้นะครับที่สามารถที่จะทำเรื่องของการจ่ายเงินได้ เอาเรื่องใกล้ตัวนะฮะในกรุงเทพเราก็มีการขึ้นรถไฟฟ้าBTS อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาก็มี Rapid Line Pay นะครับซึ่งเขาสามารถใส่เงินได้จ่ายเงินได้โอนเงินได้เหมือนกันถามว่าธุรกิจหลักของเขาคืออะไรธุรกิจหลักของเขาคือเป็นรถไฟฟ้านะครับแต่ว่าเขาก็มีเรื่องของบริการทางด้าน banking เช่นเดียวกัน หลายๆคนก็กระโดดเข้ามาในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยจะมีข้อมูลของผู้ใช้สามารถที่จะทำในเรื่องของการให้กู้นะครับปล่อยกู้ได้ด้วยซึ่งจะเป็นธุรกิจหลักๆในอนาคตข้างหน้านะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่ได้นำมารีวิวให้กับทุกท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานคลาวด์นะครับการใช้งานผ่าน internet banking นะครับการใช้งานเรื่องส่วนตัวต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นยุคแห่งมือถือโดยแท้จริงนะครับ ยิ่งอนาคตอันใกล้นี้ 5G จะมาทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับแอปเหล่านี้จะเป็นเรื่องธรรมดามากๆเพราะมีความเร็วมีความเสถียรมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
วันนี้ทางรายการขอกราบขอบพระคุณดร.สุพจน์ ศรีนุตพงศ์ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูล เทคโนโลยีเพื่อใช้ในการประชุมทางไกล การทำงานร่วมกันบนคลาวด์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่น่าสนใจค่ะ ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมจะสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ต่อไปได้ ในวันนี้ดิฉันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ